สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คณะครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลลาดกระทิง เราจะมาพาเด็กๆ ศึกษาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นณ ศูนย์การเรียนรู้วนเกษตร
โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ณ ศูนย์การเรียนรู้วนเกษตร ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา บรรยากาศภายในสวนวนเกษตรมีความร่มรื่นด้วยต้นไม้นานา ระหว่างทางภายในสวนวนเกษตรจะมีหลักปรัชญาของผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิม ผู้ก่อตั้งสวนวนเกษตรแห่งนี้อยู่เป็นระยะ ตลอดแนวทางเดินภายในสวนวนเกษตร ที่วนเกษตรจะมีการจำหน่ายกล้าไม้ที่เกิดขึ้นภายในวนเกษตร หลักๆจะเป็นกล้าไม้สมุนไพร และเงินที่ได้จากการจำหน่ายกล้าไม้ ก็ใช้เป็นเงินหล่อเลี้ยงศูนย์วนเกษตรแห่งนี้นั่นเองค่ะ ที่นี่นอกจากมีการจำหน่ายกล้าไม้สมุนไพร ยังมีการผลิตยาสมุนไพร ที่สำคัญคือฟ้าทลายโจร ซึ่งช่วยรักษาโควิดในช่วงนี้นั่นเองนะคะ และยังมีผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรอีกหลากหลายชนิด เช่น ยาขมิ้นชัน ยาหม่อง น้ำยาบ้วนปากคอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจันจะพาเด็กๆมาพบกับเจ้าของสวนวนเกษตรนะคะ เชิญพบกับคุณคันชิตเข็มเฉลิมค่ะ
อ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับผมคันชิตเข็มเฉลิมนะครับ ผู้ดูแลสวนวนเกษตร ผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมนะครับอยู่หมู่ที่หนึ่งบ้านวิหินนะครับตำบลลาดกระทิง เป็นสวนป่าเรียกว่าวนเกษตรครับ นั้นมองรอบตัวไปจะมีแต่ป่า มีแต่ต้นไม้ครับผม
ค่ะ แล้วอย่างผลิตภัณฑ์ที่นี่เห็นมีเพาะกล้าไม้จำหน่ายด้านหน้า คือยังไงคะพี่คันชิต
คือพอมันมีต้นไม้มีป่า พอมีต้นไม้มันก็จะมีลูก พอออกลูกมาแล้วก็ ถ้าลูกมันร่วงมาบางทีมันก็ งอกเป็นต้นใหม่เราก็ถอนเอามาใส่ถุง
ค่ะ
หรือไม่ก็เอาเก็บไปเพาะ พองอกมาแล้วก็เอาไปใส่ถุงก็เป็นกล้าไม้ที่จำหน่ายเพื่อ อ่าเป็นรายได้ของสวนวนเกษตร
ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะเด็กๆยังมีการทำผลิตภัณฑ์ของยาสมุนไพรนะคะ ที่ตอนนี้นะคะป้องกันโควิดนะคะ ก็คือ
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
ครับผม
นะคะ แล้วมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหมคะยาสมุนไพรค่ะ
คือป่า ป่ามันต้องเป็นปัจจัยสี่เนาะ
ค่ะ
เป็นทั้งเรื่องอาหาร
ค่ะ
เป็นทั้งยาเป็นทั้งเครื่องนุ่งห่มและเป็นทั้งที่อยู่อาศัย
ค่ะ
เป็นสี่เรื่อง
คือจาก
งั้นที่นี่จะทำเป็นปัจจัยสี่ด้วย
ค่ะจากเดิมนะคะสองปีที่แล้วที่คุณครูไม่ได้พาเด็กๆเข้ามาในวันนักเกษตรเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าที่นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย มีเรือนขึ้นหลายหลังมากค่ะที่คันชิตก็คือได้มาจากป่าวันนักเกษตรนั่นเองใช่ไหมคะ
มันก็ต้องเห็นว่าปลูกต้นไม้แล้วได้อะไร
ค่ะ
เนาะเราพูดถึงปัจจัยสี่เช่นเราบอกที่อยู่อาศัยดังนั้นอาคารก็ได้จากไม้ที่เราปลูกเอามาแปรรูปจนเป็นบ้านได้ นะครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะคือโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งในท้องถิ่นเรามีของดีก็คือวนเกษตรที่จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันในวันนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ในวนเกษตรมีสิ่งต่างๆที่จากที่เด็กๆได้เรียนรู้จากพี่คันชิตเข็มเฉลิมในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะก็คือการทำของเล่นง่ายๆจากธรรมชาติภายในศูนย์วนเกษตรนั่นเองนะคะถ่ายทอดโดยคุณคันชิตเข็มเฉลิมไปติดตามตอนต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ
โอเค ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เวลาเรามีป่าวนเกษตรแล้วเนี่ย ต้นไม้บางอย่างที่มีเราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเนาะ วันนี้จะแนะนำก็คืออ่าเรามีต้นกล้วยเนาะมีกล้วยอยู่ในสวนวนเกษตรนอกจากลูกเราจะมากินแล้วเนี่ยเป็นของเล่นได้เนาะ อันนี้เราจะมาแนะนำนะอันนี้คือ ก้านกล้วยนะ นะครับอันนี้ใบนี่คือก้านนะ ที่เราจะใช้นะหลักๆคือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คืออันนี้คือ ก้านมะพร้าวนะครับ เราจะใช้ตัว เส้นแข็งๆเนี่ยนะครับ คือถ้าเรา ถากใบออกแล้วก็จะได้ตัวเส้นแข็งๆนี้ขึ้นมา เพื่อเอามาใช้กับตัวก้านกล้วยนี่นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ เพิ่มเติมก็คือมีดนะครับต้อง ต้องมีมีดเพื่อจะใช้ ถากใบกล้วยนะครับ เริ่มต้น เราทำไอ้นี่ไว้คอยก่อน เนาะถากตัวนี้เนาะ เนี่ยเราก็ต้องใช้มีด เข้าไปเนาะ อ่าเนี่ย แล้วก็รูด อ่ามันก็ไปวับเลยนะ แล้วก็ เหลาหน่อย ให้เอาใบออกให้หมด อันนี้นี่มันสดเนาะถ้าใช้ดีนะ แข็งแข็ง ก็จะเป็นแห้งๆแบบนี้เนาะ เราก็ทำให้มันแหลมหน่อยเนาะเวลา แทงไปแล้วมันจะได้แข็งเนาะ อ่า เราให้มันแหลม แต่ระยะห่างเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาดูที่ใบกล้วยละ เราต้อง กรีด ใบออกแต่ไม่ให้หมดนะครับ เราจะเหลือหางไว้ไว้เป็นหาง เนาะเราก็กรีดไปสักระยะหนึ่ง เนาะ นะทีละข้างก็ได้ ถ้าผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะทำสองทีทีเดียวสองข้างเลยเนาะเราเด็กๆเอาทีละข้าง นะครับ อ้าวแล้วคิดว่าหางอยู่ที่เรานะอยากได้หางยาวแค่ไหนเนาะ ก็เอาแค่นั้นพอ นะครับ นี่ทำสองข้าง เราก็จะได้ คล้ายๆม้าแล้วได้ลำตัวได้หางแล้วครับ นี่ต่อไปก็คือเอาหัวกับหู วิธีทำหัวกับหูเนาะ นี่ เราต้อง ค่อยๆเนาะ เราอยากดูว่ามันอยากได้ยาวขนาดไหนเนาะ ก็ อย่าอย่าให้ขาดนะเอาแค่ พอให้มันเข้าไปได้ อ่า สองข้าง ให้เท่ากันนี่เราจะได้หูโดยวิธีการ อ่าได้อะไรไหม ได้ได้หัวได้หูนี่ตัวทีนี้ละไอ้นี่แหละครับที่เราจะมาใช้ เราก็ตัด ให้มันยาวพอใช้ได้เนาะ เราก็จะแทง ที่จริงมันต้องมีตานะที่จริง เราทำตาหน่อย สองข้าง โดยหาเม็ดหินนะ
ที่มันเด่นๆหน่อย
นี่ฝังเข้าไป เราก็จะได้ตา ม้าครับ นี่มีตาม้านะ จริงๆถ้าจะให้สวยงามนะบากปากซะหน่อยนะ อันนี้ เราได้ม้าก้านกล้วยแล้ว ท่าที่ดีนี่เราก็ต้องขี่อย่างนี้นะขี่ม้า อ่าเราจะที่จริงมันจะต้องมี หาตัวกาบ แห้งเนาะมาผูกเพื่อเราสะพายได้ สะพาย ขี่เล่นไป เสร็จเรียบร้อยครับม้าก้านกล้วยของเล่นเด็กรุ่น สมัยพ่อแม่เราเนาะ ครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับม้ากันกล้วยไม่ยากเลยใช่ไหมคะของเล่นสมัยเมื่อก่อนนี้ซึ่ง จะเป็นของเล่นจากธรรมชาติ และก็ จากเดิมที่คุณครูจันทร์ก็เคยเป็นเด็กๆในศูนย์วนเกษตรแห่งนี้นะคะ มีมีการเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากวนเกษตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็จะได้แล้วของเล่น นะคะเมื่อสมัยก่อนไม่มีพลาสติกเป็นของเล่นสมัยนี้ให้เด็กๆได้เล่นก็จะเป็นของเล่นจากธรรมชาติแบบนี้เห็นไหมคะไม่ยากเลย คุณพ่อคุณแม่ลองพาเด็กๆทำดูนะคะสนุก และ เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณวิทยากรของเรา คือคุณคันชิตเข็มเฉลิมนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ